สวัสดีครับ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ท่องเที่ยวคาบสมุทรบอลข่าน ย้อนรอยอดีตยูโกสลาเวีย ในตอนที่ 9 นี้เราจะไปชมจัตุรัสบาคาเซีย น้ำพุโบราณ และนกพิราบ หนึ่งในสัญลักษณ์ของซาราเยโว ชมมอริซาฮาน สถานที่พักของกองคาราวานในสมัยโบราณ ปัจจุบันเป็นทั้งร้านอาหารร้านกาแฟ ที่พบปะสังสรรค์ชุมนุมบรรยากาศคล้ายกองคาราวานสมัยก่อน ไปเดินช้อปปิ้งใจกลางเมืองซาราเยโว และชมมัสยิดกาซีฮุสเรฟเบก ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน
เอออันนี้คือเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดใน บาอ๋อก็มาจากบาซ่านั่นแหละ บาซาชานะคะคือถนนที่เนี่ยมีประมาณเกือบ10กว่าซอย แต่ละซอยจะเป็นชื่อของเหมือนกับขายมะกอกก็ซอยมะกอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขายหน่อไม้เป็นซอยหน่อไม้ ตามนั้นไปเลยนี่บางซอยมีชื่ออยู่ชื่อช่างไม้แต่ว่าอาชีพบางอย่างก็ไม่มี
Time, you not miss any of the shops.
นี่คือไอเดียในการรวมคนอาชีพเดียวกันคือเขาบอกว่าคนที่ไม่เคยเข้ามาในเมืองพอเข้ามาอย่างนี้เขารู้ว่าถ้าอยากได้หน่อไม้ไปซอยนี้ราคามันก็จะได้แค่ ขายของมาค่ะเขาบอกนี่เป็นซอยสำหรับ
อย่าเพิ่งช้อปปิ้งนะคะหัวหน้าครัวบอก
มาค่ะ อยากเสียเงินต้องมาซอยนี้
เดี๋ยวจะหลงกันค่ะ แม็กเนตจักรยานมอเตอร์ไซค์
Coffee sets, coffee grinders, for pouring water. These are traditional cooking sets, many, many traditional.
Souvenir น่ารัก
And a lot of it handmade.
ตะเกียงอาราดิน souvenir
Maybe, not sure. Maybe. You have to ask the people in the shop.
หม้อกินทีละจิบแล้วเวลาเสิร์ฟก็จะมีของหวานมาด้วยอันนี้ใส่น้ำตาลจะมีขนมแบบหวานหวาน นะคะ ใช่
Then we have these small traditional coffee grinders. Up there we have the traditional coffee pots for pouring water, known as ibriks. And then we have down there the traditional cooking sets, where a lot of traditional stuff also in the old town.
เรากำลังจะเดินไปยัง จัตุรัสบาสคาเซียครับ ซึ่ง เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งในซาราเยโว ถ้าใครมาซาราเยโว จะต้องไม่พลาดจุดนี้ครับ ในแถบนี้จะมีร้านค้าของฝาก ของที่ระลึก มากมายตลอดแนวที่เดิน ทั้งร้านกาแฟ เสื้อผ้าของใช้ ผู้คนก็เดินกันขวักไขว่ครับ ราคาสินค้า ราคาไม่แพงครับ พอๆกับแหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราครับ ถึงแล้วครับ น้ำพุไม้โบราณ แบบออตโตมันขนาดแท้ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ แต่ในสมัยก่อน ในช่วงศตวรรษที่ 17 มีการบันทึกไว้ว่า มีน้ำพุแบบนี้อยู่มากกว่า 300 แห่ง ในซาราเยโว แต่ก็ถูกเผาทำลายไป ในสงครามหลายๆครั้ง จนในที่สุด เหลือเพียงแห่งเดียวณจัตุรัสบาสคาเซียแห่งนี้ครับ บริเวณนี้มีนกพิราบเยอะครับ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของซาราเยโวครับ
แขกขาว
แขกขาวสวย นับครบเหรอ
โอเค อันนี้เป็นถนนเส้นหลักนะคะเรียกว่าเป็น main road
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม โรงแรมที่พักของกองคาราวานในสมัยโบราณครับ
ถ้าคนไม่สวยเข้ามา สวยหมดค่ะ
โมริซาฮาน ในสมัยก่อนเป็นจุดพักแรมของกองคาราวาน คำว่าฮาน สะกดในภาษาอังกฤษว่าคาน ซึ่งหมายถึง โรงแรมริมถนน สร้างขึ้นครั้งแรกในปีค.ศ. 1551 สามารถรองรับคนได้ถึง 300 คน และม้า 70 ตัว ฮานถูกเผาทำลายและสร้างขึ้นใหม่หลายครั้ง ครั้งหลังสุดในปีค.ศ. 1974 ด้วยวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ และก็ตรงกับบริบททางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นทั้งร้านอาหารประจำชาติ ร้านขายพรมเปอร์เซีย และที่สมาคมทางศาสนา
เขาบอกมีหลายแห่งนะแบบนี้ แต่ว่าเนี่ยมันเป็น
Also, the wood that this place is made out of is a great heat regulator, natural. So during the summer, this place is much more cooler. During the winter, this place is much more heat.
ไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชม มัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดใน บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา และยังเป็นจุดเช็คอินหลักที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมกันประจำครับ
กินเป็นไทยอันนี้ค่ะ
มัสยิดกาซีฮุดเลเบก สร้างขึ้นในปีค.ศ. 1530 เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในซาราเยโว ประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา หนึ่งในสัญลักษณ์ในโครงสร้างออตโตมันในคาบสมุทรบอลข่าน และยังเป็นมัสยิดกลางของซาราเยโว ปัจจุบัน เป็นมัสยิดหลักของชาวมุสลิมในบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา และหนึ่งในอนุสรณ์สถานทางสถาปัตยกรรมหลัก ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมเป็นประจำ มัสยิดแห่งนี้เป็นมัสยิดแห่งแรกในโลกที่ใช้ไฟฟ้าในปีค.ศ. 1898
Yeah, so the guy who founded the city was Isa Bey Isakovic.
อันนี้เป็นมอสแรกในโลกนะคะ ที่ใช้ไฟฟ้านะคะ
The tower is used for a special ritual called Ezan. It is a calling for prayer. Sometimes they use it do it digitally because it's easier. But this one still keeps the tradition of using the minaret and doing it with voice.
เสาไปเรียกให้คนสวดมนต์นะคะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
And this center fountain is called the Shadravan.
ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีปชัยวัฒน์บุญยิ่ง
Sun is on the highest point in the middle of the sky.
ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
นางงามนางงาม